น้ำท่วมขังนานๆทำให้ชีวิตของประชาชนเป็นภาวะยากลำบากคณะรัฐมนตรีได้มีการเพิ่มเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในสถานการณ์นี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและต้องการการสนับสนุนอย่างรวดเร็ว คณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงฤดูฝน นายกได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่บ้านเรือนถูกน้ำท่วมขังต่อเนื่องเป็นเวลานานซึ่งเป็นการเพิ่มเติมจากการช่วยเหลือที่มีอยู่แล้วโดยมีเงินช่วยเหลือตามระยะเวลาที่น้ำท่วมขังติดต่อกันจาก สามสิบเอ็ด วันไปจนถึงมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันซึ่งจะได้รับเงินเยียวยาในอัตรา ห้า ศูนย์ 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 ยี่สิบ ศูนย์ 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 บาทต่อครัวเรือน แต่เหตุผลที่ทำให้มีการเพิ่มเงินเยียวยาเพิ่มเติมนี้คืออะไรก็เพราะมีกรณีที่ผู้ประสบภัยไม่ได้อาศัยอยู่ในอาคารบ้านเรือนที่มีน้ำท่วมขัง แต่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำล้อมรอบและส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเพิ่มกรณีให้ได้รับเงินช่วยเหลือโดยจะได้รับค่าเยียวยาในอัตราครัวเรือนละ เก้าพัน บาท และในการจ่ายเงินเยียวยานี้จะมีการตรวจสอบสิทธิ์อย่างรอบคอบเพื่อให้เงินช่วยเหลือไปถึงมือผู้ที่จริงๆได้รับผลกระทบโดยมีการให้หน่วยงานท้องถิ่นออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยผ่านการพิจารณาของประชาคมหมู่บ้านและตรวจสอบซ้ำโดยคณะกรรมการกชภจังหวัดและกชพอซึ่งนายกได้เน้นย้ำให้มีการตรวจสอบให้มีความถูกต้องโปร่งใส แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างการเพิ่มเงินเยียวยาเพิ่มเติมนี้จะมีผลกระทบต่อการใช้งบประมาณของรัฐบาลอย่างไรจะมีการจ่ายเงินเยียวยาซ้ำซ้อนไหมหรือว่าการช่วยเหลือนี้จะมีผลกระทบต่อการใช้งบประมาณในพื้นที่อื่นๆหรือไม่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องการการพิจารณาอย่างละเอียดความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับการเพิ่มเงินเยียวยานี้คุณคิดว่ามีผลกระทบต่อการใช้งบประมาณอย่างไรมีความเห็นต่างๆหรือไม่ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นในกลางคนรู้จักกันได้เลย